ครูริชชี่นะคะ สอนทั้งแต่งหน้านะคะ แล้วก็สอนถึงการล้างหน้าแบบง่ายๆด้วยนะคะ ล้างหน้า ไม่ว่าคุณจะไลฟ์สดนะคะ แล้วก็หรือทำงานนะคะ แล้วเรากลับมาที่บ้านอ่ะ บางคนนะรู้สึกว่าเฮ้ยขี้เกียจ <laughs> เคยเป็นเหมือนครูใช่ไหมคะ รู้สึกขี้เกียจล้างหน้านะคะ ก็คือเพิ่งเสร็จจากวันนี้โหวันนี้คิวแน่นทั้งวันถึงแม้จะเป็นวันอาทิตย์วันหยุดสบายๆนะคะอ่ะครูมีทั้ง coaching นะคะลูกศิษย์ในคอร์สนะคะอ่ะแล้วก็มีทั้งนะคะสอนแต่งหน้านะคะแบบขั้นเทพแต่งหน้ายังไงนะคะ และสอนนะคะ เพิ่งไลฟ์สดเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะคะ และอย่าลืมนะคะวิธีที่เราจะ ก่อนนอนอ่ะ <laughs> ก่อนนอนต้องล้างหน้าด้วยนะทุกคน ถ้าไม่ล้างหน้านะคะ มันจะไม่ดีต่อหน้าเรานะคะสังเกตนะคะว่าหน้าครูจะไม่ค่อยเป็นสิวนะคะ เพราะว่าครูใช้วิธีการล้างหน้าอยู่ทุกคืนนะคะ วันนี้ครูจะมาบอกเทคนิคนะคะ แต่งหน้าสวยแล้วนะคะ แต่ต้องล้างหน้าให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ล้างหน้าแล้วก็ต้องอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวอาบน้ำจะเป็นอีกภาคนึงแต่วันนี้นะคะครูริชชี่นะคะ จะมาบอกก่อนที่ทุกคนจะไปนอนนะคะ ว่าก่อนที่จะนอนนะคะ อันดับแรกต้องล้างเครื่องสำอางด้วยนะคะครูนะมีสำลีนะคะ แล้วครูก็ง่ายๆเลยนะคะครูมี baby oil อยู่นะคะ baby oil ตัวนี้ครูใช้ทำอะไรนะคะ1ครูหยดเลยค่ะ 3-4 หยดนะคะ มีอย่างนี้นะคะ แล้วก็ครูก็แต้มไปที่ตา ตาครูวันนี้แต่งหน้าจัดนะคะนะคะ ก็แต้มอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่วิธีแต้มนะคะ ก็ดูนะคะ แล้วก็พักไว้นิดนึงนะคะ แต้มนะคะ นะคะ แล้วก็ค่อยๆลูบนะคะ นี่แหละนะคะ เราก็ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัว eye ที่ eye clean นะคะ eye cleansing นะคะ เราใช้ตัว น้ำมันนะคะ ก็คือตัว oil นะคะ baby oil เนี่ยเอาไว้ใช้ในการที่ล้างหน้าเวลาที่เราแต่งหน้าเห็นไหมนะคะ คราบออกมาแล้วนะคะ จากคนที่ตา2ชั้นนะคะ กลับมาสู่สภาพตาชั้นเดียวนะคะอ่ะแล้วอันเนี้ย วิธีการทำให้ประหยัดเราก็ใช้ทีละครึ่งก่อน อันนี้ครูนะคะ ใช้จากที่มันเป็นวงกลมแล้วครูออกมาขยายแบบนี้นะคะอ่ะ แล้วก็นี่วิธีการประหยัดใช้ทิชชู่นะคะ ก็ใช้ให้เต็มฝั่งนะคะนี่แหละ ก็ใช้อีกทีนึงนะคะ แล้วก็ทำนะคะ ข้างนี้ยังไม่ค่อยสะอาดพอนะคะ เพราะว่าวันนี้ทั้งลงทั้งตัว อายไลเนอร์ตัวแต่งตานะคะ ก็ ย้ำให้นิดนึงนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วด้วยนะคะ โอ้โห เยอะแยะมากมายนะคะ ครูถึงบอกว่าขั้นตอนการแต่งหน้าที่ทำให้เทพนะคะ ก็คือว่าแต่งหน้าจากคนธรรมดาให้เป็นนางฟ้าทำยังไงนะคะ ขั้นตอนล้างหน้าก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญด้วยนะคะอ่ะนะคะ ไปเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ใครเข้ามานะครูยังไม่เห็น ข้อความใครเลยนะ <laughs> ยุงก็กัดนิดนึงนะคะอ่ะนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะครูสมีนะคะครูริชชี่นั่นเองค่ะนะคะก็สวัสดีทุกคนนะคะนะคะปึ๊บนะคะนี่คืออะไรอ๋อโอเคโอเค ไม่เป็นไรนะคะอ่ะปัดนะคะอันนี้เป็นอันที่สองแล้วเห็นไหมนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็นี่ด้านนี้นะคะใช้ยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะคะเอาให้คุ้มนะคะแล้ว ใต้ตาก็ต้องล้างด้วยนะคะ ใต้ตาก็ต้องค่อยๆเช็ดนะคะ เพราะว่าวันนี้เรากรีดอายไลเนอร์ข้างล่างใต้ตาด้วยนะคะก็ต้องค่อยๆเช็ดมันนะคะ ทำเบาๆกับดวงตานะคะเพราะว่าดวงตานี้ถ้าเกิดว่าเราทำแรงนะคะตาเราก็จะเป็นริ้วรอยอีกนะคะวิธีการล้างโอ้เยอะแยะนะคะนะคะก็ ล้างตาให้สะอาดนะคะอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะอ่ะ นี่นะคะ และ นี่ยังอยู่ในสำลีหนึ่งก้อนอยู่นะคะทีนี้เหลืออีกด้านหนึ่งนะคะ วันนี้เราปัดมาสคาร่าครูยังใช้ตัวออยอยู่นะคะยังไม่กระเถิบไปไหนนะคะปัดมาสคาร่าวิธีล้างมาสคาร่าก็ช้อนอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย นะคะช้อนไปที่ขนตาเราอย่างนี้นะคะช้อนไปเลยนะคะแล้วก็ ตวัดนิดนึงนะคะเหมือนเสมือนกับว่าเรากำลังปัดตาอยู่พูดง่ายๆนะคะและเวลาเราล้างตาเราก็ต้องล้างทิศเดียวกันเลยนะคะก็ต้องเหมือนลักษณะปัดตาแล้วเราก็แหย่ๆนิดนึง นะคะนี่เห็นไหมว่าออกแล้วคราบเห็นคราบไหมคะออกแล้วนะคะนี่คือวิธีการล้างตาขั้นเทพของครูริชชี่นะคะใช้ตัวออยก็พอนะคะเพราะว่าตัวออยเนี่ยใช้บำรุงรอบดวงตาได้ด้วยรู้ไหมนะคะว่า ออยนะคะสามารถที่จะบำรุงตาเราให้ชุ่มชื้นได้ด้วยนะคะสังเกตว่าครูริชชี่นะคะจะไม่ค่อยเป็นริ้วรอยที่ตานะคะก็ค่อนข้างที่จะถนอมดวงตานิดนึงนะคะเดี๋ยวนะคะอะไรร่วง สักครู่นะคะ โอเค โอเค <laughs> อ่ะนะคะไปแล้วนะคะเสร็จแล้ว หนึ่งข้างดียัง เริ่มที่จะสะอาดหมดแล้วนะคะนะคะ นี่คือสำลีหนึ่งก้อนนะคะยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ สำลีหนึ่งก้อนนะคะ ให้ดูเลยนะคะว่านี่ถ้าเราไม่ล้างเราจะทิ้งคราบไว้บนดวงตาเรานะคะวันนี้เราแต่งตาค่อนข้างที่จะหลายสเต็ปนิดนึงนะคะก็ต้องล้างทำความสะอาดนะคะให้เรียบร้อยเนี่ยยังเหลืออีกนิดนึงนะคะเราก็ยังเช็ดได้อีกนิดนึงก็หาพื้นที่เช็ดนะคะใช้สำลีหนึ่งก้อนต่อดวงตาหนึ่งดวงตานะคะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อความสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะก็ต้องลงตัวน้ำมันก่อนนะคะไม่งั้นจะล้างไม่ออกนะคะ ก็เบาๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว <laughs> เมื่อกี้อันนี้ตายังโตอยู่อันนี้ตาเหลือแค่ชั้นเดียวนะคะนี่ค่ะนี่จะล้าง นะคะนี่แหละครูถึงบอกว่าไม่อยากที่จะติดขนตาปลอมไม่อยากทำอะไรเยอะแยะกับตาเพราะว่าเวลาล้างอ่ะก็ขี้เกียจล้างนะคะก็คือใครที่ขี้เกียจล้างเหมือนครูนะคะก็เนี่ยก็แต่งตาแบบนี้ก็ได้ธรรมชาตินะคะ ได้ยินเสียงครูใช่ไหม นะคะทีนี้เหลืออีกข้างหนึ่งนะคะ ได้คิ้วอีกสักหน่อยหนึ่งได้ข้างหนึ่งก็เช็ดคิ้วนะคะ ย้ำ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 นะคะ นี่นะคะก็ต้องเช็ดนะคะวันนี้ครูใช้ออยนะคะในการล้างตาเห็นไหม ตาข้างหนึ่งโอเคแล้วนะยังเหลืออีกข้างหนึ่งยังมีตัวตรงนี้อยู่นะคะ ก็เปลี่ยน ครูหยิบทิชชู่หยิบตัวสำลีมา2ก้อนนะคะโอเค นี่ก็เหยาะอย่างนี้เลยนะคะใช้ออยเหยาะใช้ออยล้างนะคะ ย้ำพักไว้นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะเราก็ลูดนะคะวิธีการล้างเครื่องสำอางวงรอบดวงตาอันน่าทะนุถนอมของเรานะคะพักไว้10นาที10วินับ1ถึง10ค่ะแล้วก็ลูดค่ะนะคะ นี่ลูดไปลักษณะนี้นี่ สีออกแล้วนะคะ ก็พลิกด้านค่ะใช้ให้เป็นเกิดประโยชน์นะคะ ใหม่ด้านหนึ่งนะคะย้ำอีกทีนะคะแล้วก็ เริ่มอีกครั้งหนึ่งค่ะนับค่ะ1ถึง10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะนับค่ะแล้วก็ลูดค่ะค่อยๆลูดช้าๆนะคะ นี่นะคะ นี่อย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมออกอีก <laughs> ยิ่งรูดยิ่งออกนะคะเสร็จแล้วนะคะ ส่วนบนพอได้แล้วนะคะมีข้างหลังมีเหลือพื้นที่นะคะไปที่ส่วนล่างนะคะย้ำค่ะ จะเห็นว่า ขวดนี้ใช้คุ้มนะคะ <laughs> คุ้มมากนะคะก็คือเราไม่ต้องไปซื้อตัวคลีนนิ่งสำหรับล้างดวงตาใช้ออยล้างได้นะคะ ครูมีการเขียนรอบขอบตาก็ย้ำๆนิดนึงค่ะนะคะ ครูวันนี้ครูเขียนก็เวลาครูเขียนขอบตาก็เผื่อล้างก็คือไม่อยากลงเยอะลงเยอะก็ต้องล้างเยอะนะคะ สอนเทคนิคการล้างให้เลยนะคะว่ารอบดวงตาเวลาล้างทำให้ตาเราไม่ดูแบบว่า ดูมีริ้วรอยต้องล้างลักษณะนี้นะคะใช้ออยล้างก่อนเลยนะคะใช้ออยเช็ด นะโอเคค่ะแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้นะคะตัวนี้ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะคะอ่ะเหยาะอีกนิดนึงนะคะแล้วก็เริ่มตวัดไปที่ตัวที่เราปัดมาสคาร่านะคะ ตวัดเหมือนเรากำลังล้างตา เหมือนกับเรากำลังจะปัดมาสคาร่านะคะก็ตวัดขึ้นอย่างนี้ นะคะนี่วิธีการล้าง นะคะถ้าไม่ล้างจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ล้างดวงตาเรานะคะมันจะอักเสบเพราะว่ามันมีทั้งตัวเครื่องสำอางซึ่งมันก็เป็นสารเคมีแหละนะคะแล้วเราก็ลงดวงตาเราเยอะนะคะแล้วมันก็จะสะสมเป็นขี้ตา แล้วมีทั้งแบบแต่พอเราเอามาล้างข้ามวันก็มีคนข้ามวันนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วพอเราแต่งตาแต่งหน้าแล้วมันก็จะมีฝุ่น มีสารเคมีมีอะไรพวกนี้นะคะก็ต้อง หลังจากที่เรา Live สดเสร็จแล้วนะคะแล้ว ก่อนที่เราจะนอนนะคะต้องล้างหน้าแล้วก็ อาบน้ำให้เรียบร้อยนะคะนะคะก็ครูก็มาบอกเทคนิควันนี้นะคะในการเช็ดรอบดวงตานะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะก็คือถนอมดวงตานะคะครูใช้แบบนี้นะคะเทคนิคนะคะ ทำแบบนี้นะคะ นี่นะก็คือเช็ดตา <laughs> อ่ะ แทบที่จะไม่เหลือริ้วรอยของตัวมาสคาร่าตัวอายไลเนอร์แล้วก็สีแล้วนะ เนี่ยก็ทำเบาๆจะเห็นว่าเป็นรอยน้ำมันนะคะแล้วเราก็สามารถเอามาเช็ดใต้ตาได้อีกนะคะ เช็ดตัวคิ้วเพราะว่าเราก็ลงคิ้วไปนะคะ ตัวนี้ต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ตัวคลีนนิ่งนะคะ ตัวนี้ในการที่ล้างตัวเครื่องสำอางครูใช้ของตัวกิฟฟารีนนะคะตัวนี้ไฮยาก็ค่อนข้างฟองก็จะนุ่มนิดนึงนะคะ นะคะนี่นะคะ ตาได้แล้วนะคะและนะคะในส่วนของปากนะคะมันยังมีสำลียังเหลืออยู่หน่อยนึงนะคะเราก็พลิกดูด้านสำลี ครูใช้สำลีค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหเขาเรียกว่าอะไร ประหยัด <laughs> ก็คือเราใช้ให้มันรู้ว่าเวลาใช้เราก็กลับด้านว่าใช้ด้านนี้แล้วก็เหยาะทาตรงนี้ก่อนแล้วเราก็เปลี่ยนหมุนสำลีแล้วก็ เช็ดตัวตรงตัวมาสคาร่านะคะแล้วก็มาเช็ดใต้ตรงตาทีนี้ยังมีพื้นที่เหลือในการเช็ดทำความสะอาดตัวริมฝีปากเรานะคะเพราะว่าวันนี้ครูก็เติมลิปเหมือนกันนะคะก็ ค่อยๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ค่อยๆนะคะวิธีการทำให้ปากเราแบบว่าไม่แห้งนะคะแล้วก็ใช้สำลีชุบกับตัวออยนะคะก็ เป็นวิธีการที่ถนอมปากเราเหมือนกันเนาะนะคะ ก็ค่อยๆเช็ดอย่างนี้นะคะ สีออกแล้ว นะคะตัวนี้ โอเค จุ่มจุ่มจุ่มนะคะจะไม่ค่อยปืดปืดหรอกก็คือจะใช้จุ่มจุ่มตัวออยไว้นะคะ นะคะสาวหน้ากลมนะคะ ก็ต้องแต่งหน้าให้ลดความหน้ากลมพอแต่งเสร็จแล้วก็ต้องล้างทำความสะอาดนะคะใครขี้เกียจล้างขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญมากกว่าขั้นตอนแต่งหน้าอีกนะคะเพราะว่าใครอยากที่จะถนอมให้หน้าเราอยู่กับเราไปนานๆนะคะก็คือ ไม่มีริ้วรอยนะคะเราก็ต้องล้างทำความสะอาด ตัว ลิปสติกเราด้วยนะคะตัวหน้าตัวเราตัวคิ้วเขาก็ต้องล้างทำความสะอาดนะสำลีเหลือก็ชุบออยอีกรอบหนึ่งแล้วก็เช็ดอีกทีหนึ่งนะคะ จนกว่าเช็ดแล้วจนกว่าที่จะไม่มีอะไรแล้วนะคะนี่แหละนะคะวิธีการล้างเครื่องสำอางก่อนที่เราจะลงตัวนี้นะคะต้องเช็ด oil แบบนี้ก่อนนะคะนี่ครูก็เช็ด oil แล้วก็ใช้สำลี2ก้อนในการเช็ดนะคะไม่ยากอะไรเพราะว่า ใครที่แต่งหน้าจัดแบบครูอาจ หรือแต่งหน้าจัดมากกว่าครูอาจจะใช้สำลีประมาณสักอีก3ก้อนก็คือหยิบมาอีก1แผ่นก็ได้นะคะแล้วก็ เช็ดตาเช็ดปากนะคะและในส่วนตัวอื่นด้วยความที่ครูไม่ได้ลงรองพื้นด้วยความที่ขี้เกียจลงรองพื้นนะคะนั้นวิธีการทำความสะอาดตัวพื้นผิวหน้านะคะครูใช้แค่ตัวนี้พอนะคะ อันนี้โอเคแล้วล่ะนะคะ ครูใช้แค่ตัวนี้พอนะคะตัววิปโฟมนะตัวนี้ฟองจะนุ่มนิดนึงนะคะนะคะ ตัวนี้นะคะก็ เราต้องจุ่มก่อนแต่ว่าไมโครโฟนไม่รู้ว่ามันจะโดนในนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวครูจะกระเถิบไมค์นิดนึงแล้วกันนะ โอเค ให้มันอยู่ตรงนี้ โอเคนะคะ โอเค ก็เก็บ สำลีเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปทิ้งนะคะ บอกอีกทีนึงเคล็ดลับการล้างตาต้องล้างด้วย oil ถ้าเราไม่มีตัวอายไลเนอร์ในการล้างนะคะก็คือเราไม่มีตัว eye สำหรับการล้างไม่มี eye cleansing พูดง่ายๆนะคะก็คือ eye cleansing ล้างอายไลเนอร์ไม่มีเราใช้ oil แทนได้ค่ะครูก็ใช้ของตัวคัดสรร baby oil นะคะขวดสีฟ้าก็ใช้ดีเหมือนกันนะหอมด้วยนะคะและไม่แพ้ ครูเป็นคนที่แพ้ง่ายนะคะอ่ะต่อไปนะคะวิธีการล้างตัวนี้ จุ่มนิดนึงนะคะแต่มือเราเนี่ยนะคะเมื่อกี้เราล้างตัว oil ตัวอะไรอยู่นะคะเราก็ต้องล้างสบู่ให้เรียบร้อย มันก็จะมันๆนิดนึงก็ล้างสบู่ที่มือก่อนที่เราจะสัมผัสหน้าล้างสบู่ก่อนนะคะอันนี้เป็นเทคนิคนะคะที่ครูจะบอกไว้ว่าเฮ้ย ทุกขั้นตอนมือเราต้องสะอาดนะถ้าเราไม่อยากให้หน้าเราแบบผุพังนะคะแล้วใครอยากที่จะรักษาหน้าให้อยู่กับเราไปนานๆใช้ในการออกกล้องในการ Live สดนะคะก็ต้องรู้วิธีการถนอมใบหน้าด้วยนะคะ โอเคนะคะก็ จุ่มหน้านิดนึง นะคะ นุ่มเบาๆนะคะก็คือให้หน้าเรามีพื้นที่น้ำนิดนึงนะคะ พอจุ่มหน้าปุ๊บสังเกตไหมหน้าเราสัมผัสหน้าที่ยังมีเครื่องสำอางอยู่แล้วเราจะเอาครีมตัวนี้ลงอีกรอบหนึ่งวิธีเทคนิคของครูนะคะเอาไปใช้ได้นะคะก็คือล้างสบู่อีกรอบหนึ่งกับหน้าที่เราเพิ่งจะเอาน้ำไปสัมผัสหน้านะคะ ทุกขั้นตอนมันมีเทคนิคนะคะ ไม่ยากทำจนเป็นนิสัยแล้วเราจะรู้สึกได้ว่าหน้าเรามันสะอาดแล้วก็มันไม่มีสิวนะคะ ใครที่กลัวเรื่องของการเป็นสิว การล้างหน้าเป็นส่วนสำคัญนะคะอ่ะ จะบีบแล้วนะคะ บีบนิดเดียวนะคะ เห็นไหม ใช้ไม่เยอะใช้นิดเดียวเองนะคะ ก็ ถู ให้เกิดฟองของตัวเนี้ยของไฮยาตัวเนี้ยของกิฟฟารีนตัวเนี้ยมันฟองก็จะนุ่มๆนิดนึงนะ คะ <laughs> ตัวนี้คือถูให้เกิดฟองนะคะ ครูจะลงเหมือนแบบที่ครูทาครีมกันแดดเลยอะแล้วก็ทา นะคะ วิธีล้าง ทาตัวเขาเรียกว่าอะไรลงตัว cleansing ล้างหน้าก็ต้องทาเหมือนลักษณะทาครีม เหมือนกันทุกอย่างนะคะเพราะว่าถ้าใครไม่อยากเกิดริ้วรอยบนใบหน้า ให้ล้างหน้าแบบเหมือนลักษณะทาครีมนะคะ ตัวนี้ก็ต้องบนขึ้นแล้วก็บนออกด้านข้างนะคะ ตัวแก้มต้องวนค่ะ ทาอย่างนี้นะคะ วิธีการล้างเครื่องสำอาง สังเกตไหมนะคะว่าครูนะคะ จะเว้นริมฝีปากเว้นไว้นะคะแล้วก็รอบดวงตาครูก็จะไม่ค่อยไปยุ่งกับมันเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะครูได้เอาออยเช็ดแล้วเรียบร้อยนะคะนะคะ ฉะนั้นใครที่แต่งหน้าจัดๆไลฟ์สดออกกล้องหรือว่าไปออกงานนะคะวิธีการดูแลความสะอาดใบหน้าก็ต้องทำการล้างเครื่องสำอางให้เรียบร้อยด้วยนะคะและเวลาล้างต้องล้างเหมือนลักษณะทาครีมค่ะนะคะ ล้างเรามือใช้มือลักษณะยกขึ้นยังไงการล้างหน้าก็ต้องทำอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราย้อนสอนที่หน้าหน้าเราจะเป็นริ้วรอยได้ง่ายขึ้นอันนี้เทคนิคนะคะ นี่ครูไม่ได้ทาครีมนะคะครูลง cleansing แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวหน้าครูจะหายไปแป๊บนึงครูจะล้าง cleansing ที่หน้าแล้วนะคะ ให้ดูหันกล้องมานิดนึง <laughs> โอเคนะคะ เห็นหน้าไหมนะคะอันนี้คือหน้าสด หลังจากที่ เรานะคะแต่งหน้าจัดมากนะคะวันนี้นะคะวันนี้ออกกล้อง 2-3 รอบแล้วนะคะรอบที่3นี่คือการสอนวิธีการล้างหน้าแบบมืออาชีพนะคะแล้วใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ให้มันให้เกิดประโยชน์นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ล้างรอบดวงตานะคะก็คือเป็นการถนอมตานะคะใครไม่มีคลีนซิ่งที่เป็นเฉพาะอายอย่างเดียวใช้ตัวนี้แทนได้นะคะ และใช้สำลี2ก้อนนะคะแล้วก็ครูก็ใช้ตัวนี้สำหรับการล้างตัวแก้มตัวหน้าผากแล้วก็ตัวใต้คางตัวจมูกที่ครูไปไฮไลท์ดั้งมานะคะ นะคะใช้ล้างกับน้ำเปล่าเวลาครูล้างครีมตัวนี้เทคนิคนะคะไม่อยากให้หน้าเราย่นต้องล้างลักษณะปัดขึ้นนะคะ ทุกอย่างต้องปัดขึ้นเหมือนลักษณะที่เราทาครีมเลยนะคะ ถ้าเราคิดว่าน้ำยังไม่ล้างไม่สะอาดพอเราก็อีกสักรอบนึงก็ได้นะคะ เห็นไหมนะคะ <laughs> ให้เห็น ก็ล้าง เฉพาะตานะคะ ให้ใช้แค่น้ำเปล่าล้างนะคะ ปากก็เหมือนกันนะคะใช้น้ำเปล่าล้าง ก็ใครที่ไม่อยากให้ตามีริ้วรอยหรือว่าอักเสบจากการใช้ตัวนี้เพราะว่าเราใช้ตัว cleansing ก็พอเมื่อสักครู่นี้เราล้าง cleansing กับตาไปแล้วแล้วก็เราก็ใช้ cleansing ล้างปากที่เราทาลิปสติกไว้แล้วนะคะก็ เวลาที่เราจะลงก็ต้องเม้มปากแล้วก็ยกเว้นดวงรอบดวงตาเพราะว่าถ้าเราแพ้มันก็จะค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะคะครูก็จะใช้น้ำเปล่าล้างเพราะว่าเมื่อกี้นี้ครูใช้บัวออยในการ cleansing ในการล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้างก็ล้างเบาๆมือนะคะ ไม่ต้องล้างแบบเหมือนขัดห้องน้ำหรือขัดอะไรนะคะบางคนแบบล้างแบบถูๆเงี้ยไม่เอานะคะต้องล้างแบบยกขึ้นนะคะวิธีการ ดูแลหน้านะคะในช่วงที่เราแบบว่าไม่อยากให้หน้าเราเป็นริ้วรอยนะคะก็ต้องดูแลมันนิดนึงนะคะ โอเค ได้ยินเสียงครูไหมเนี่ย <laughs> อ่ะอันนี้คือวิธีการล้างหน้าหน้าสดของครูริชชี่นะคะก็ต้องล้างหน้าก่อนนอนด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเป็นเทคนิคสำคัญนะคะว่าเราลงเครื่องสำอางแล้ว ก็ต้องล้างหน้าด้วยนะคะ นี่ขั้นตอนการล้างหน้า และก็วันนี้เรามีไฮไลท์เราทำที่คอด้วยใช่ไหมคะที่คอเนี่ย เราไป เติมแป้งก็ต้องอาบน้ำให้เรียบร้อยเพราะว่า เรามีการแบบแต่งคอด้วยใช่ปะก็คือเราลงแป้งที่คอก็ต้องล้างมันด้วยนะคะสังเกตไหมว่าหน้านะคะสะอาดมากนะ โอเคนะคะตัวนี้ นะคะโอเค โอเค รู้สึกสะอาดแล้ว <laughs> ฉะนั้น เทคนิคนะคะที่ครูให้นะคะ สรุปขั้นตอนนะคะ การล้างหน้า เก็บผมก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เห็นไหมเก็บผมไว้เรียบร้อยนะคะ และวิธีขั้นแรกในการล้างตา ถ้าเกิดว่าเราแต่งตาจัดๆและไม่มีตัว cleansing นะคะครูริชชี่ใช้ตัวนี้นะคะ oil baby oil นะคะ เช็ดสำลีก่อนปึ๊บปึ๊บ เช็ดฝั่งละ1ก้อน ก็คือหยิบสำลีมา2ก้อนครูก็เช็ดตา เช็ดตัวมาสคาร่าเช็ดใต้ตา เช็ดคิ้ว เสร็จแล้ว1ก้อน แล้วก็หยิบมาอีก1ก้อนก็คือสำลีนะคะ เช็ดฝั่งนี้เหมือนกันเวลาวิธีเช็ดครูจะนับ 1-10 วิ2ครั้ง แล้วก็ค่อยป้ายออกนะคะ เป็นวิธีการที่ลดริ้วรอยตีนกาไม่ให้ตีนกาเกิดขึ้น สังเกตดูว่าเวลาครูยิ้มนะคะ ตีนกาจะไม่ค่อยมีเลยนะคะ ยังไม่มีตีนกา <laughs> มาจากการล้างหน้าต้องถูกวิธีนะคะ ก็พอเราล้างตัวนี้ปุ๊บอย่าลืมเช็ดปากด้วยนะคะ เอาสำลีมาเช็ดลิปสติกที่ปากด้วยนะคะ และพอเราจะล้างพื้นผิวหน้าก่อนล้างเทคนิคเราใช้น้ำลูบแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะใช้น้ำลูบมือเราต้องล้างสบู่ให้สะอาดก่อน แล้วพอเราใช้ล้างน้ำลูบปุ๊บมือเราก็มีเครื่องสำอางที่ติดมาล้างสบู่อีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่อยลงตัวตรงนี้ ขย้ำนะคะก็บีบนิดนึงนะคะ แล้วก็ถูให้มันเป็นฟองแล้วก็ค่อยๆแตะแล้วก็เริ่มนะคะทำลักษณะแบบยกขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วสักพักหนึ่งเริ่มล้างน้ำแต่อย่าให้โดนรอบดวงตากับปากนะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่บอบบางที่สุดนะคะสำหรับบนใบหน้าเรามี2ส่วนที่บอบบางก็คือ รอบดวงตาใต้ตาแล้วก็ปากนะคะ ฉะนั้นเทคนิคของครูคือว่าครูใช้ออยในการล้างตาแล้วก็ปากนะคะอ่ะนี่แหละเทคนิคถึงแม้ว่าเรานะคะจะแต่งหน้าขั้นเทพยังไงนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมใช้ cleansing ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะอ่ะวันนี้ครูริชชี่ลาไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคนที่ สนใจเรื่องของการแต่งหน้าขั้นเทพทำยังไงนะคะ แล้วก็การล้าง ผิวหน้าให้มันแบบถูกจุดแล้วก็ลดริ้วรอยนะคะทำยังไงนะคะก็มาเรียนในเสน่ห์หน้ากล้องได้นะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าเราสดหน้าเราดีแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะแต่งหน้าโทนไหนมันก็สวยทั้งนั้นแหละนะคะ อยู่ที่เรามั่นใจหรือเปล่านะคะ วันนี้ครูก็มาบอกเทคนิคนะคะ ก่อนที่จะส่งให้ทุกคนเข้านอนนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะไปอาบน้ำต่อแล้วนะคะ เพราะว่าอาบน้ำให้ดูไม่ได้นะ <laughs> โอเคนี่แหละเทคนิคการล้างหน้าหลังจากที่แต่งหน้าจัดสำหรับใครที่ Live สดนะคะ หรือไปประชุมข้างนอกนะคะ หรือว่าออกไปข้างนอกนะคะ เราไปเจอมลภาวะต้องล้างหน้าด้วยนะคะ ครูไม่ได้ออกไปข้างนอก อยู่ในตัวอาคารหรืออยู่ที่บ้าน ครูแต่งหน้าใช้สารเคมีเครื่องสำอางที่ตาที่หน้าที่ปากที่คิ้ว ครูก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมสนใจคอร์สเสน่ห์หน้ากล้องนะคะ ก็ CF มาบอกครูได้นะคะ วันนี้นะคะอยู่ในราคา 7,999 บาทนะคะ จากราคา 30,000 นะคะ คอร์สเสน่ห์หน้ากล้องนะคะทำยังไงถึงจะแต่งหน้าได้ ลดปัญหาบนพื้นผิวหน้าได้ เราจะแต่งหน้ายังไงให้เป็นสาวเกาหลีได้แบบที่ครูแต่งนะคะ ก็ไปดูคลิปครูก็ได้นะคะ ว่าครูเวลาที่ครูจะออกไลฟ์แต่ละครั้งนะคะ หน้าครูจะแต่งหน้าเหมือนสาวเกาหลีนะคะ ตอนนี้น้องลิซ่า มาดังมากเลยนะคะ ครูก็อยากแต่งตัวเหมือนน้องลิซ่านะคะทำยังไงนะคะไปดูนะคะว่าวิธีการแต่งหน้าของครูนะคะเป็นยังไง อยากมาเรียนคอร์สเสน่ห์หน้ากล้องนะคะ ก็ CF มาบอกครูนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะครูริชชี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ